เซอร์ไพรส์
อุ๊ยพี่จ๋า
ฝ้าย
อุ๊ย
พี่ซื้อของขวัญมาให้
อุ๊ยมันแพงมากเลยอะพี่จ๋าอุ๊ยพี่จ๋าซื้อมาให้ฝ้ายจริงๆเหรอคะ
ใช่แล้ว
อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะ
เนี่ยพอรักนะซื้อถึงซื้อให้เนี่ย
อุ๊ย อุ๊ยเขินเลยนะเนี่ยพี่จ๋า
ได้จ้าพี่ซื้อให้นะอืม
อุ๊ยพี่จ๋าไปทานข้าวกันไหม
อ๋อพอดีวันนี้พี่ไม่ว่างเลย ฝ้ายกลับก่อนละกันเนาะเดี๋ยวพี่ติดงานอืม
อ๋อ อ๋อโอเค
ไว้วันหลังละกันเนาะ
โอเคโอเคอย่างนั้นพี่จ๋าก็อย่ากลับดึกนะคะ
โอเค
ไปเจอกันค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย เซอร์ไพรส์
พี่จ๋า
ยุ้ย
อุ้ย
พี่ซื้อของขวัญมาฝาก
ขอบคุณมากเลยอะแพงมากเลยอะชอบมากเลยสวย
เป็นไง สวยไหม ชอบไหม
ชอบมากๆเลยอะค่ะ
เนี่ยพอรักนะจึงซื้อมาฝากเนี่ย
อุ้ยว้า
อืมซื้อมาให้เลยเนี่ย
ขอบคุณนะคะ
ได้จ้า
แป๊บนึงนะ ว่าไงแก อ้าวเหรอ เออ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 ได้ เออเออเออ เออฉันรอที่นี่ยังไงเดี๋ยวฉันแชร์ location ให้ละกัน เนาะอ๋อเออเออพี่เดี๋ยวเพื่อนจะมากินข้าวด้วย
อ๋อเหรอ
ได้เนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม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 ได้ได้เออมาเลยละกันเดี๋ยวแชร์ location ให้เลยโอเคจ้า ชอบอ่ะ
อืม สวยเนาะ
จ๋าอ้ำเนี่ยอ่ะ
ยุ้ยมาแล้วโอ้โหหวานเชียวนะ
อันแน่นอน
พี่จ๋า
พี่จ๋าเป็นอะไรไปคะ
พี่จ๋านี่มันคืออะไรคะ
ฝ้ายเธอรู้จักกับพี่จ๋าด้วยเหรอ
จะไม่ให้รู้จักได้ไงเนี่ยผัวฉัน
เฮ้ยใช่เหรอเธอจำผิดคนหรือเปล่าอันนี้พี่จ๋าแฟนฉันจ้า
พี่จ๋าบอกเขาไปซิว่าเราเป็นอะไรกัน
พี่จ๋าต้องเคลียร์ให้รู้เรื่องแล้วนะเฮ้ยทำไมอะคืออะไรอะคืออะไรอะพี่จ๋า
เฮ้ยยุ้ย เมียพี่เองอะ
ฮะมีเมียแล้วเหรอ นิสัยไม่ดี
ฝ้าย
เราเลิกกัน